สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบส.ขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมาดูถึงคำถามคำตอบนะครับที่ประชาชนนะครับได้ให้ความสนใจนะครับเข้าไปดูนะครับในคลังสื่อประชาสัมพันธ์นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หลังจากนั้นเข้าไปที่คลังสื่อประชาสัมพันธ์นะครับเลือกคำถามคำตอบนะฮะจากการที่เข้าไปดูแล้วนะครับก็พบว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ประชาชนให้ความสนใจมากที่สุดนะครับเป็นเรื่องของคำถามว่าในการขออนุญาตและขอขึ้นทะเบียนในกิจการดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงต้องมีลักษณะของกิจการอย่างไรคำตอบเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงระหว่างวันโดยไม่มีการพักค้างคืนข้อที่2คือการดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงโดยจัดให้มีที่พักอาศัยนะครับก็คือ สามารถที่จะพักได้โดยที่ผู้สูงอายุก็คือดูแลตนเองได้นะครับส่วนข้อที่3นะครับการดูแลผู้สูงอายุและประคับประคองผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงโดยมีการพักค้างคืนอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยก็จะมีผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุนะครับที่อาจจะช่วยตนเองไม่ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในเรื่องของการดูแลให้นะครับก็เป็นแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันอันนี้เป็นคำตอบนะครับคำถามที่2รองลงมาคือหลักฐานการประกอบขอใบอนุญาตในกิจการดูแลผู้สูงอายุและผู้มีภาวะพึ่งพิงเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะสำหรับคำตอบนะครับก็คือ 1. จะต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกอบกิจการหรือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ดำเนินการนะครับสำหรับข้อที่2ก็คือใบรับรองแพทย์ของผู้ประกอบ กิจการนะครับข้อที่3แผนที่แสดงบริเวณที่ตั้งแสดงให้เห็นจุดสังเกตง่ายๆถนนสายหลักบริเวณข้างเคียงนะฮะอันที่4คือแผนที่ตั้งการให้บริการแบบแปลนระบุรายละเอียดเลยนะครับและขนาดของพื้นที่ให้บริการข้อที่5คือเอกสารความเป็นเจ้าของอาคารสถานที่ตั้งสถานประกอบการเพื่อสุขภาพอันที่6เป็นบัญชีรายชื่อบัญชีรายชื่อก็คือผู้ให้บริการนะครับที่ดูแลผู้สูงอายุรวมถึงผู้ดำเนินการอันข้อที่7ก็คือสำเนาใบอนุญาตแล้วก็ข้อที่8หลักฐานอื่นๆนะครับสำหรับข้อที่3ที่คนให้ความสนใจมากเลยนะครับก็คือเรื่องของเราสามารถขอขึ้นทะเบียนพนักงานนวดได้ที่ไหนนะครับคำตอบก็คือที่ส่วนกลางกทมนะฮะก็สามารถยื่นได้ที่ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จนะครับของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพอยู่ที่ชั้น1นะครับกระทรวงสาธารณสุขติดต่อสายด่วนกรมสบส1426ก็ได้นะครับพนักงานนวดที่อยู่ใน ส่วนภูมิภาคก็สามารถยื่นได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามข้อที่3นะครับที่คนให้ความสนใจมาก ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยข้อคำถามนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ผ่านทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางทีมงานนะครับ ก็จะรวบรวมคำถามนะครับเพื่อตอบคำถามให้กับผู้ชมในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ผมสราวุธจบศรีแล้วก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะฮะและพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
Envato. Envato.